เนยถั่วแล้วก็หอยลายเห็ดอบเนยชีสแล้วก็นูเทลล่านะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเตาพร้อมที่จะลงแป้งแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ตักหนึ่งกระบวยนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ เนี่ยค่อยๆหมุนนะคะ แป้งจะได้เสมอกันนะคะ ใครที่เพิ่งจะเริ่มทำหรือเริ่มซ้อมทำอยู่ก็เนาะ ค่อยๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆหมุนออกทีละนิดทีละนิดแป้งก็จะได้เสมอกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือลักษณะเตาร้อนเกินไปนะคะ อันนี้เจนต้องทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะคะ ถึงจะลงแป้งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดเตาไว้แล้วก็ลืมปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะน้ำจะกิ้งออกจากเตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจนจะให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้คือเตาร้อนเกินไปนะคะ ต้องรอสักแป๊บนึงก่อนนะคะ เราค่อยลงแป้งค่ะ ค่ะ ไฟที่ร้านเจนจะใช้ไฟอ่อนนะคะ จะเป็นแป้งกรอบค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราทิ้งปิดเตาแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งทีนี้เตาก็เริ่มที่จะเย็นลงหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราจะมาทำการเช็ดหน้าเตา และทีนี้ไฟอย่าเพิ่งเปิดนะคะ รอให้แบบว่าเตาเขาเย็นลงอีกนิดนึงค่อยเปิดเพิ่มอีกมาอีกหน่อยนึงค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ความร้อนของเตาที่เขาสะสมไว้อยู่นี้นะคะนี่ค่ะ นี่ก็แป้งก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ สีแป้งนะคะ สีแป้งก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่ค่ะ น้ำตาลทะลุถึงข้างบนนะคะ อันนี้คือเป็นแป้งกรอบนะ ค่ะ แล้วก็จะทาด้วยเนยถั่วนะคะ เนยถั่วแผ่นนี้ลูกค้าไม่ราดซอสนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรสชาติก็จะออกเค็มๆมันๆของเนยถั่วนะ อร่อยดีนะคะ เจนว่า เนี่ยค่ะ ที่ร้านเจนจะเน้นแบบเน้นเครื่องนะ แม้แต่เนยถั่วเนี่ยค่ะ ต้องใส่แบบว่าใส่แบบเยอะนะคะ แต่เกลี่ยให้เขาให้กระจายนะคะ อย่าให้เขาเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเค็มนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ พับขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ แป้งก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแป้งกรอบนะนี่ค่ะ สี ค่ะ นี่เจนก็แป้งก็เริ่มเหลืองกรอบขึ้นมาแล้วนะคะ เจนเปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาทาเนยแล้วก็ ใส่ อันนี้จะทาแผ่นนี้จะทำเป็นหอยลายเห็ดอบเนยชีสนะคะ ค่ะ นี่เป็นเห็ดนะคะ ค่ะ ตามด้วยหอยลายค่ะ แล้วก็จะตามด้วยชีสนะคะ นี่ค่ะ ร้านเจนอยู่ตรงเขตดุสิตนะคะ ตรงข้ามการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ซอยกนิษฐานนท์นะคะ เนี่ยค่ะ เจนขายอยู่หน้าบ้านนะคะ ใครที่แวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะมาชิมกันได้นะคะ เจนบอกเลยมาลองแล้วจะติดใจนะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเจนใส่เครื่องแต่ละอย่างเจนใส่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำการเบิร์นชีสค่ะ เห็นไหมคะ ค่อยๆเบิร์นนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะปรุงให้เขามีแบบว่ารสชาตินิดนึงนะคะ ค่ะ พริกไทย สีสันน่าทานไหมคะ เนี่ยมีสีสันขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็ลูกค้าราดเป็นมายองเนสนะคะ ใครที่ราดมายองเนสหรือว่าราดซอสแล้วก็หกเนี่ยค่ะ รบกวนแบบว่าล็อกไว้นะคะ ล็อกไว้แบบนี้นะ แล้วก็ราดค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นแล้วค่ะ แป้งก็สีเริ่มเหลืองกรอบแล้วนะ นี่ค่ะ ลักษณะนี่คือแป้งกรอบนะ เป็นสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนยลงไปก่อนนะ เนี่ยค่ะ สีแป้งลักษณะนี้ค่อยทานูเทลล่านะคะ นี่แป้งเขาจะกรอบค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆทานูเทลล่าลงไปนะคะ ใครที่อยากที่จะเปิดร้านเครปหรือว่าอยากที่จะ ไปเปิดตามตลาดหรือเปิดตามห้างหรือต่างๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เจนรับสอนเลยนะคะ เจนสอนจนเป็นนะคะ สอนหน้างานแบบนี้เลยค่ะ สอนไปด้วยขายไปด้วยนะคะ คือได้ประสบการณ์เต็มๆนะคะ ไม่ได้สอนแค่วันเดียวนะ สอนจนเป็นนะคะ ค่ะ นี่ลูกค้าก็ไม่ราดซอสนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูสีแป้งอีกทีนะ กรอบนะคะ นี่ค่ะ สีแป้ง